สวัสดีแฟนๆมวยปล้ำทุกท่านด้วยครับผมพบกันเช่นเคยนะฮะกับช่วงเรื่องราวมวยปล้ำนะฮะที่เราจะนำมาเล่าให้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำนั่นเองนะฮะทั้งหน้าและหลังฉากนะครับผม สำหรับผู้ที่ได้ติดตามดูมวยปล้ำเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีนะฮะกับวินซ์แม็กแมนนะครับผมบอสใหญ่สุดผู้เป็นประธานสมาคมมวยปล้ำอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันอย่าง World Wrestling Entertainment หรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นั่นเองนะฮะซึ่งวินซ์แม็กแมนนะครับเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากๆเลยทีเดียวนะฮะเป็นผู้นำและเป็นผู้บริหารที่ดีครับที่เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยตอนที่มวยปล้ำอาชีพเนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมเท่านี้เนี่ยนะครับตอนนั้นก็เป็นหนุ่มไฟแรงนะฮะได้ลั่นวาจาว่าผมจะทำให้มวยปล้ำอาชีพเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วโลกให้ได้นะฮะและในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จครับผมเขาทำมันได้จริงๆอย่างที่ได้เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นั่นเองนะฮะจนมวยปล้ำอาชีพเนี่ยแล้วก็หลักๆก็คือสมาคมมวยปล้ำของเขาเนี่ยนะครับโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะกลายเป็นธุรกิจกีฬาเพื่อความบันเทิงขนาดใหญ่ที่เติบโตขึ้นอย่างไม่มีสมาคมไหนเทียบได้นะฮะและมวยปล้ำอาชีพเนี่ยก็ทำเงินให้เขาได้อย่างมากมายมหาศาลนะฮะจนตอนนี้เนี่ยนะฮะเขามีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิเนี่ยไม่น้อยกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์นะฮะหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็คือประมาณ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ามีทรัพย์สินมากจริงๆนะฮะสำหรับประธานสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อย่างป๋าวินซ์แม็กแมนนั่นเองนะฮะโดยวินซ์แม็กแมนนะครับกับภรรยาเนี่ยก็คือลินดาแม็กแมนนะฮะก็ได้มีลูกด้วยกันสองคนนะฮะลูกชายคนโตก็คือ Shane McMahon นะฮะและก็ลูกสาวที่ชื่อว่าสเตฟานีแม็กแมนนั่นเองนะครับผม วินซ์แม็กแมนเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะที่จะทำให้ลูกทั้งสองคนเนี่ยครับได้กลายเป็นทายาทในการสืบต่อธุรกิจบริหารดูแลสมาคมมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต่อไปนะฮะแต่ถ้าว่าทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะฮะวินซ์แม็กแมนเนี่ยเกือบต้องเสียทายาทไปแล้วคนหนึ่งครับผมซึ่งก็คือลูกชายคนโตอย่าง Shane McMahon นั่นเองครับผมโดย Shane McMahon นะครับเกือบจะต้องเสียชีวิตจากโลกใบนี้นะครับไปก่อนคุณพ่อของเขาซะแล้วนะครับผมส่วนสาเหตุและเรื่องราวนั้นนะครับเป็นยังไงก็มาฟังกันต่อเลยนะครับผม ในวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมมีเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กนะฮะซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นโรบินสัน อาร์ สี่สิบสี่ นะฮะที่บรรจุผู้โดยสารได้ทั้งหมดสองคนนะฮะขอลงจอดแบบฉุกเฉินบริเวณชายหาดกิลโกครับผมของมหานครนิวยอร์กครับซึ่งทราบในเวลาต่อมานะฮะว่าบุคคลที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์นั้นเนี่ยก็คือ Shane McMahon ครับทายาทของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และมาริโอเร็กทีนนะครับผมซึ่งเป็นนักบินคู่ใจของเขาครับโดยทั้งสองเนี่ยพยายามว่ายน้ำออกห่างจากเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังลอยอยู่บนผิวน้ำครับผมภาพที่เห็นเนี่ยคือเฮลิคอปเตอร์เนี่ยลำสีแดงเนี่ยนะฮะกำลังลอยอยู่บนผิวน้ำครับหลังจากต้องลงจอดแบบฉุกเฉินนะฮะต่อมาเนี่ยก็ได้มีนักพายเรือคายักนะฮะคนหนึ่งที่ได้รีบให้การเข้ามาช่วยเหลือผู้รอดชีวิตทั้งสองคนได้อย่างปลอดภัยนะฮะ ตามรายงานในตอนนั้นนะฮะของ เอ็น บี ซี News นะฮะสื่อยักษ์ใหญ่ของอเมริกานะฮะระบุว่ามีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเครื่องบินพาณิชย์ลำหนึ่งนะฮะที่กำลังมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีนะฮะได้ส่งสัญญาณเตือนภัยถึงเจ้าหน้าที่ในหอบังคับการบินก่อนที่จะต้องลงจอดฉุกเฉินนะฮะอย่างที่ได้กล่าวข้างต้นครับผมซึ่งทางด้านของ Shane McMahon เนี่ยหลังจากรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะฮะเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ บี ซี นะครับผมโดยในตอนนั้นเนี่ยเชนได้กล่าวด้วยใจความว่า อืมตอนนั้นน่ะเราสัมผัสได้ถึงความไม่มั่นคงโดยเฮลิคอปเตอร์ของเราเนี่ยมีอาการสั่นสะเทือนและส่ายไปส่ายมาแล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีบางอย่างเกิดขึ้นนักบินของผมเนี่ยได้ยินเสียงดังบางอย่างแล้วเขาก็เริ่มพูดขึ้นมาว่าเราจะต้องลงจอดแบบฉุกเฉินในน้ำเขาพูดเน้นย้ำว่าต้องลงจอดเดี๋ยวนี้ตรงนี้และทันทีนี้ด้วยใช่ตอนนั้นเนี่ยคือมันทำให้ผมรู้สึกตกใจมากผมรู้สึกว่าเรากำลังจะเกิดอุบัติเหตุและเรากำลังเสี่ยงต่อชีวิตมากด้วยเราอาจจะเอาชีวิตไม่รอดและสิ้นชีพลงในตอนนั้นจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่เลยก็ได้ด้วยซ้ำแต่ด้วยความเก่งของนักบินและปาฏิหาริย์เนี่ยก็ทำให้เราทั้งสองรอดชีวิตมาได้ผมต้องขอขอบคุณมาริโอเลยนะนักบินของผมที่ทำหน้าที่เป็นวีรบุรุษในการตัดสินใจอย่างเฉียบขาดที่จะลงจอดอย่างปลอดภัยในน้ำขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเรานักพายเรือคายักและสำนักงานทางทะเลเลซัฟโฟเคาน์ตี้ซึ่งเป็นคนแรกๆในที่เกิดเหตุเลยที่ออกมาช่วยชีวิตทุกคนได้อย่างปลอดภัยขอบคุณมากครับ โดยหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดในทางด้านของ Shane McMahon เนี่ยก็ได้กล่าวถึงแฟนๆมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะว่าทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลครับและขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่สอบถามเข้ามาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงทุกคนที่เป็นห่วงและสวดมนต์ให้กับเขาและนักบินนะครับผมโดยเชนกล่าวว่าจากการประสบอุบัติเหตุที่เฉียดตายของเขาเนี่ยครับไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยจำเป็นต้องหยุดพักในการทำงานหรืออะไรนะฮะและก็ไม่จำเป็นต้องยุติความรับผิดชอบของเขาในหน้าที่ในการบริหารศึก SmackDown ครับผมเรียกได้ว่าเชนเนี่ยก็มีสปิริตในการทำงานของของเขาที่สูงส่งมากๆนะฮะแล้วก็มีความรับผิดชอบไม่ทิ้งแฟนๆมวยปล้ำในตอนนั้นเลยทีเดียวครับน่าชื่นชมมากครับนอกจากนี้นะฮะในวันเดียวกันกับที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเชนก็ได้กล่าวไว้ว่า ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมปลอดภัยดีและยังแข็งแรงดีด้วยผมหวังว่าจะได้กลับมาพบกับทุกคนอีกที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Battleground ในฟิลาเดลเฟียในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเกือบสิ้นชีวิตไปแล้วเหมือนกันนะฮะสำหรับ Shane McMahon ครับผมโชคดีนะฮะที่เขาได้รอดมาได้อย่างปลอดภัยครับพร้อมกับนักบินคู่ใจของเขาทำเอาป๋าวินส์ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ใจสั่นนึกว่าต้องเสียลูกชายไปแล้วเหมือนกันนะครับผมซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ย Shane McMahon ก็เป็นหนึ่งในคนที่ใจถึงมากๆมาโดยตลอดนะฮะสังเกตได้จากนิสัยส่วนตัวนะฮะและก็แน่นอนว่าในเรื่องสไตล์การปล้ำของเขาด้วยเช่นกันเวลาเขาขึ้นปล้ำเนี่ยนะฮะคิดดูสิครับว่าขนาดเป็นลูกชายของเจ้าของสมาคมยังกล้าลงทุนเจ็บตัวมาขึ้นปล้ำกับนักมวยปล้ำแบบนี้นะฮะยังไม่น้อยหน้าใครเลยนะฮะซึ่งแมตช์แต่ละแมตช์ของเชนเนี่ยก็ ปล้ำแบบไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะฮะเจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างหนักมาโดยตลอดนะครับผมและบางทีเนี่ยก็ปล้ำมันยิ่งกว่านักมวยปล้ำบางคนอีกนะฮะหากใครยังจำกันได้นะฮะ Shane McMahon เนี่ยก็เคยสู้กับ The Undertaker นะฮะในแมตช์กรงเหล็ก Hell in a Cell ที่ WrestleMania ครั้งที่ สามสิบสอง มาแล้วด้วยครับผมตอนนั้นเนี่ยพี่แกก็กระโดดลงมาจากยอดกรงนะฮะสูง ยี่สิบห้า ฟุตหล่นลงมาฟาดกับโต๊ะผู้บรรยายนะฮะถ้าใจไม่ถึงจริงก็คงไม่กล้าทำอะไรแบบนี้หรอกนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าตัวเขาเองก็อาจจะรู้ตัวว่าแบบว่าไม่ได้มีความสามารถหวือหวามากในฐานะการปล้ำขนาดนั้นเมื่อเทียบกับนักมวยปล้ำจริงๆคนอื่นๆเนี่ยนะครับเขาจึงต้องหาจุดขายอื่นๆที่ที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับไม่น้อยหน้านักมวยปล้ำในสมาคมของตัวเองและหนึ่งในวิธีที่ทำได้นะครับก็คือการกระโดดให้ตัวเองร่วงลงมาจากอะไรสูงๆนะครับผมนั่นน่าจะทำให้คนดูเนี่ยจดจำภาพแต่ละเหตุการณ์ที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ยได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยครับผมและอีกหลายแมตช์ในอดีตนะฮะที่ Shane McMahon เนี่ยก็ขึ้นปล้ำเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันๆทั้งนั้นเลยนะครับสไตล์ extreme พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะและนี่แหละครับคือชายที่ชื่อว่า Shane McMahon ครับลูกชายของวินส์แม็กแมนผู้เป็นหนึ่งในทายาทของสมาคม WWE สมาคมมวยปล้ำเบอร์หนึ่งของโลกในปัจจุบันครับผมทางเราเองก็ต้องขอแสดงความเคารพนับถืออย่างสูงต่อ Shane McMahon เลยทีเดียวครับผม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างมากเช่นเคยที่เข้ามารับชมกันนะฮะถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงครับสถานีมวยปล้ำตอนนี้มีกลุ่มใน Facebook นะฮะชื่อว่ากลุ่มครอบครัวสถานีมวยปล้ำนั่นเองนะฮะกลุ่มที่เปิดโอกาสให้แฟนๆมวยปล้ำทั่วประเทศไทยนะฮะได้เข้าไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องใดก็ได้ในวงการมวยปล้ำนะฮะถ้าหากใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มนี้และสนใจก็สามารถกดลิงก์ Facebook เข้าไปได้ข้างล่างเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ